หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่เผ่ายักษ์โทแล้ว ทางด้านของกลุ่มทัพโซจากเผ่ายักษ์โทรวมถึงสาวกจากเผ่ายักษ์โททุกคนนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ได้ออกมาต้อนรับพระเอกอย่างดี ซึ่งก็ไม่ได้ออกมาต้อนรับให้พระเอกเข้าไปในที่เผ่าของพวกเขานะครับ แต่ออกมาเพื่อมาทำการเข้าโจมตีจัดการพระเอก เพราะพวกเขานั้นได้รับรู้อยู่แล้ว การมุ่งเดินทางพระเอกไม่ถึงยังสถานที่นี้ เกรงว่าจะมาจัดการกับบรรพบุรุษของพวกเขานั่นเองนะครับ เป็นวันที่ทำให้พวกเขานั้นก็ไม่ได้ยอมอยู่แล้วนะครับ เพราะบรรพบุรุษจากเผ่ายักษ์โทของพวกเขา ถือได้เลยว่าเป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เป็นคนกอบกู้เผ่ายักษ์โทของพวกเขาให้แข็งแกร่งสืบทอดต่อไปนะครับในตอนเองพวกเขาก็พยายามที่จะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีเพกไปนะครับ แต่ในด้านความสามารถความแข็งแกร่งของเพกนั้น ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะสามารถรับมือได้ ขันตัดวิญญาณสูงสุดของพระเอกทำการเปิดใช้รูปแบบภาพฉายนะครับผม เป็นคล้ายๆกับม้วนคัมภีร์ยินหยาง หรืออาณาเขตแห่งความเป็นความตายนั่นเองนะครับทำการเปิดใช้รูปแบบร่างอวตารของเขาทำการเข้าโจมตีต้านทานการโจมตีทั้งโซจากเผ่ายักษ์โถเอาไว้ในตอนนั้นเองพวกเขาถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีพระเอก สุดท้ายไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีนะครับ ก็เกือบที่จะถูกพระเอกฆ่าจัดการตายทิ้งไปหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีจื่อหัวเป็นสหายเก่าของพระเอกในตอนนี้ ตัวเขานั้นก็ได้มาหยุดพระเอกเอาไว้ และก็ได้ถามกับพระเอกไปว่า ในตอนนี้ข้ากับเจ้ายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่าทางด้านของเอกก็ได้พูดบอกกับจือหูไป ตัวข้าในชีวิตของข้านั้นมีเพื่อนอยู่ไม่มากนักแต่เพื่อนของข้าหนึ่งในนั้นมีเจ้าอยู่อย่างแน่นอนนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางด้านของจือหูที่ยินคำพูดของเพกแล้ว ตัวเขานั้นก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังได้ขอร้องกับเพกไป ว่าตัวเขาก็เปรียบเสมือนนายน้อยของเผ่ายักษ์โทอยู่แล้ว ก็จะเป็นผู้สืบทอดเผ่ายักษ์โทรุ่นต่อไป ถ้าเกิดว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นได้ตายไปแล้ว เกรงว่าเผ่ายักษ์โทของพวกเขาก็อาจจะล่มสลายไปเลยนะครับ ก็เลยพยายามที่จะขอร้องให้พระเอกนั้นออกไปจากที่จะดีกว่า เว้นละพวกเขาไปได้ไหม แต่ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ การที่เขานั้นมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้ เพื่อจัดการฆ่าทโสจากเผ่ายักษ์โทให้จงได้ เพราะก่อนหน้านี้ทโสจากเผ่ายักษ์โทคิดที่จะจัดการฆ่าเล่นงานเขา เขาเองก็จะไม่ยอมให้อภัยเหมือนกันนะครับ นอกจากจะสามารถฆ่าจัดการทิ้งไปนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ทางด้านของจือหู ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะสามารถพูดคุยกับพระเอกอีกต่อไปนะครับเพราะพวกเขาในตอนนี้ไม่สามารถรับรู้ถึงจุดที่อยู่ของบรรพบุรุษจากเผ่ายักษ์โทได้ แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถที่จะผ่านการทดสอบค่ายกลของเผ่ายักษ์โทของพวกเขาทำการส่งเสียงเรียกทั้งโสจากเผ่ายักษ์โทมา เกรงว่าก็อาจจะสามารถหาจุดที่อยู่นั้นได้นะครับ ในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลสังหารของเผ่ายักษ์โทนะครับ ในการเข้าโจมตีเพกไปนะครับ ด้านของจือหู ตัวเขาเองก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายกลการโจมตีการสังหารของเผ่ายักษ์โทของพวกเขา แม้แต่กระทั่งบรรพบุรุษของเผ่ายักษ์โทที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดนะครับสามารถรับได้เพียงแค่แปดกระบวนชาติเท่านั้นแต่ทางด้านของวังลินที่เป็นเพียงแค่มนุษย์ปกติก็ยากที่จะสามารถรับการโจมตีนี้ได้ในตอนนั้นเองก็มีการโจมตีมากมายของค่ายกลนะครับปุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้ามาแบบรัวๆนะครับผมแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีการฝึกฝนร่างจริงและก็ร่างหลักนะครับผมพระเอกก็ได้ทำการใช้ร่างจริงและก็ร่างหลักมาหลอมรวมกันร่างจริงของพระเอกนั้นสามารถฝึกฝนไปที่เทพโบราณสามดาวแล้วนะครับผมเป็นผลที่ทำให้มีด้านความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายนั้นไม่ได้น้อยไปกว่าเผ่ายักษ์โทเหมือนกันนะครับผมในตอนนี้พระเอกก็สามารถที่จะป้องกันการโจมตีทั้งหมดของค่ายกลสังหารของเผ่ายักษ์โทได้แถมก็ยังสามารถทำลายมันได้อีกด้วยนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เหล่าโซทุกคนจากเผ่ายักษ์โทรวมถึงจือหัวพวกเขาเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งของวังลินจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้เรียกได้เลยว่าร่างกายแข็งแกร่งกว่าบรรพบุรุษจากเผ่ายักษ์โทของพวกเขาเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นบทที่ทำให้พวกเขาก็เลยไม่สามารถที่หยุดพระเอกได้อีกต่อไปในตอนนี้พระเอกก็ได้กระจายเสียงออกไปบรรพบุรุษจากเผ่ายักษ์โทเจ้ารีบปรากฏตัวมาซะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็คนในนิกายของพวกเจ้าคนในเผ่าของพวกเจ้าข้าจะไม่ปล่อยไปอย่างแน่นอนครับแถมในตอนนี้พระเอกก็ทำการใช้พลังในการผนึกร่างกายของกลุ่มเผ่ายักษ์โทเอาไว้นะครับไม่สามารถสืบทอดทายาทได้อีกต่อไปนะฮะก่อนที่พระเอกก็จะพยายามที่จะหาจุดที่อยู่ของทัพโสจากเผ่ายักษ์โทเหมือนกันนะครับทางด้านของทัพโสจากเผ่ายักษ์โทตัวเขาก็ทำการซ่อนตัวอยู่ยังใต้ดินนะครับยังหุบเขาแห่งหนึ่งในเผ่ายักษ์โทแห่งนี้นะครับโดยก็จะมีทางด้านของสวีลี่กัวนะครับตัวมันเองที่ได้รู้นะครับว่าพระเอกนั้นกำลังมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ก็ต้องรีบปรากฏตัวมาหาบรรพบุรุษจากเผ่ายักษ์โทเพื่อขอที่จะไปจัดการกับวังลินผู้นั้นเองเพราะเขานั้นมีความแค้นเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้วังลินใช้เขาเยี่ยงทาสตัวเขาก็จะจัดการฆ่าวังลินจะแสดงให้รู้ว่าตัวเขานั้นยอมจงรักภักดีจริงๆนะครับในตอนที่ต้องโซจากเผ่ายักษ์โทเพอนะครับสวีลี่กัวก็ทำการปลดปล่อยพลังออกไปเพื่อที่จะแสดงให้ได้รู้นะครับผมว่าสถานที่ที่พวกเขานั้นอยู่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับเป็นบทที่ทำให้ทางด้านพระเอกที่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของสวีลี่กัวแล้วพระเอกก็ไม่รอช้าทำการเข้าโจมตีไปยังใต้ดินนั้นไปนะครับท้ายที่สุดแล้วทั้งโสดจากเผ่ายักษ์โทก็ยอมปรากฏตัวมานะครับในตอนนั้นเองเขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปอีกว่าตอนหน้านี้ข้าคิดอยากจะให้เจ้ามีชีวิตอีกสักสองสามวันแต่ในตอนนี้เจ้าโยโมโหข้าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ามีชีวิตออกไปจากเผ่ายักษ์โทของพวกเราได้อย่างแน่นอนก่อนที่ทั้งโสจากเผ่ายักษ์โทจะทำการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับทางด้านของพระเอกก็ได้ทำการเข้าโจมตีสวนกลับไปทั้งสองเปิดใช้รูปแบบพลังของพวกเขาต้านทานพลังกันอย่างสูสีเลยทีเดียวนะครับผมแต่เนื่องด้วยที่ทั้งโสจากเผ่ายักษ์โท ก็คิดว่าดาบของเขาที่ได้มาจากพระเอกที่มีจิตวิญญาณของชวีลี่กัวนั้นจะยอมจงรักภักดีต่อเขาเขาก็เลยพยายามที่ใช้ดาบนั้นในการเข้าโจมตีเพื่อจัดการพระเอกนะครับแต่หารู้ไหมว่าชวีลี่กัวนั้นไม่ได้ยอมจงรักภักดีต่อทั้งโสจากเผ่ายักษ์โทแต่อย่างใดตัวมันเองก็ยังยอมจงรักภักดีต่อพระเอกเหมือนเดิมนะครับในตอนนี้เองพระเอกก็ทำการใช้พลังปลดพัฒนาการที่ทางโสจากเผ่ายักษ์โทผนึกตัวมันเอาไว้และก็สามารถที่จะมีอิสระอีกครั้งนะครับตัวมันเองก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายทำการเข้าโจมตีไปหาทั้งโสจากเผ่ายักษ์โทและก็ตัดแขนไปขาดไปหนึ่งครั้งนะครับถึงให้ทางด้านของทั้งโสจากเผ่ายักษ์โทก็รู้สึกตกใจเหมือนกันไม่คิดเลยว่าชวีลี่กัวนั้นสามารถที่จะปลดพัฒนาการของเขาและก็ได้เข้าโจมตีหักหลังเขาแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วตัวเขาก็รู้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าสู้ต่อไปเกรงว่ายากที่สามารถเอาชนะได้เพราะร่างของเขาในตอนนี้ยังไม่สามารถล้อมรวมได้อย่างสมบูรณ์พลังที่แท้จริงก็ยังไม่สามารถฟื้นกลับคืนมานะครับเป็นผลที่ทำให้ทำได้เพียงแค่พยายามที่จะหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้เท่านั้นนะครับทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ยอมแต่อย่างใดตัวเขานั้นก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีไล่ล่าจับตัวให้จงได้ทางด้านของแม่นางหลิวเหมยตัวเธอนั้นที่ตามมาเพื่อมาจัดการพระเอกนะครับแต่ในตอนนี้พอได้เห็นความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วตัวเธอนั้นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้ก็คิดว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากแต่พอได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพระเอกในตอนนี้ตัวเธอรับรู้ได้เลยว่าไม่ได้น้อยไปกว่าเธออย่างแน่นอนนะครับก็ทำได้เพียงแค่หาโอกาสเพื่อที่จะโจมตีพระเอกในภายหลังเหมือนกันส่วนทางด้านของทั้งโสจากเผ่ายักษ์โทถึงแม้ว่าเขานั้นจะพยายามที่หนีออกไปจากพระเอกนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหนีรอดจากพระเอกได้อยู่ดีจนท้ายที่สุดแล้วเขานั้นก็ได้งัดเอาไม้เด็ดออกมานะครับทำการเรียกเอาขวานบรรพบุรุษจากเผ่ายักษ์โทของพวกเขาเรียกมาใช้เพื่อการต่อสู้กับพระเอกนะครับผมในตอนนี้พอเขานั้นได้ขวานยักษ์ออกมาไม่รอช้าในการเข้าโจมตีพระเอกนะครับผมในตอนนี้เองพระเอกที่พยายามต้านทานการโจมตีนั้นเอาไว้แต่ว่าขวานบรรพบุรุษของเผ่ายักษ์โทนั้นเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากพอสมควรนะครับแม้แต่กระทั่งการโจมตีที่พระเอกพยายามป้องกันการโจมตีไม่สามารถป้องกันการโจมตีนั้นได้พระเอกก็ลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปนะครับของแม่นางหลิวเมยที่เห็นแบบนี้ในตอนที่พระเอกนั้นกำลังเผลออยู่นะครับตัวเธอก็คิดที่จะพุ่งเข้าไปเพื่อทำการเข้าโจมตีพระเอกนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดเพราะมันก็ยังมีสหายเก่าของพระเอกนะครับผมตัวเขาเองก็เปรียบเสมือนศิษย์พี่ศิษย์น้องพระเอกนะครับเพราะพวกเขาก็จะมีอาจารย์คนเดียวกันในการคอยพร่ำสอนในตอนนี้นะครับที่ทำให้ตัวเขานั้นก็เลยได้ปรากฏออกมาเพื่อที่สกัดแม่นางหลิวเหมยไม่ให้เขาโจมตีพระเอกนั่นเองนะครับผมในตอนนี้ทางด้านของแม่นางหลิวเหมยก็เลยไม่สามารถที่จะโจมตีพระเอกได้ถึงแม้ว่าทำโซจากเผ่ายักษ์โท ตัวเขานั้นจะได้งัดเอาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ายักษ์โทออกมาในการเข้าโจมตีพระเอกก็ตามนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเองก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้อยู่ดีนะครับผมเพราะพระเอกในตอนนี้ก็ยังมีอาวุธวิเศษเหมือนกันมันจะเป็นธงวิญญาณของเขานะครับที่ได้มาจากนิกายวิญญาณนั่นเองนะฮะในตอนนั้นเองพระเอกก็ทำการที่จะเข้าโจมตีไปแบบรัวๆนะครับโดยร่างจิตวิญญาณบรรพบุรุษของนิกายมากมายนะครับจึงให้ทางด้านของร่างกายของทโสจากเผ่ายักษ์โทไม่สามารถทนทานการโจมตีของพระเอกได้ไหวอีกต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วร่างจริงของเขาหรือว่าร่างกายเนื้อของเขาก็ถูกพระเอกทำลายไปได้ในที่สุดนะครับแม้แต่กระทั่งทางด้านของแม่นางหลิวเมยเทียนแบบนี้ตัวเธอเห็นถึงความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วถ้าเกิดว่ายังยืนหยัดอยู่ที่นี่เพื่อต่อสู้กับเอกเกรงว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้แน่ๆนะครับสุดท้ายก็ต้องรีบเพ่นหนีเพื่อเอาชีวิตรอดต่อไปเหมือนกันนะทางด้านของทโสจากเผ่ายักษ์โทถึงแม้ว่าร่างกายเนื้อของเขาจะได้ถูกทำลายไปแล้วแต่ร่างจิตวิญญาณของเขานั้นที่ยังคงอยู่เขานั้นก็ไม่คิดที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นมีชีวิตรอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้ถ้าเกิดว่าข้านั้นจะต้องตายข้าก็จะลากคอเจ้าลงไปด้วยเหมือนกันเขาก็ได้เปิดใช้รูปแบบเคล็ดลับวิชาประจำเผ่าของเขาคล้ายๆกับหลุมดำดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำการดูดพระเอกเข้าไปตายไปด้วยกับเขาในตอนนี้นะครับแต่ทางด้านของพระเอกนั้นก็ได้มีแบบว่าปลายหยกมาจากบรรพบุรุษจากนิกายวิญญาณอยู่แล้วนะครับกับจุดอ่อนของพลังของเผ่ายักษ์โทนะครับในตอนนี้เองพระเอกก็พอที่จะสามารถรับรู้ถึงวิธีแก้ไขทำการหาจุดที่อยู่นะครับของพลังของทัพโสจากเผ่ายักษ์โทที่ใช้มานะครับแต่แล้วพระเอกก็เจอจุดที่อยู่ของพลังนั้นจริงๆนะครับก่อนที่พระเอกจะทำการทำลายมันไปสุดท้ายแล้วทางด้านของทัพโสจากเผ่ายักษ์โทไม่สามารถทำการโจมตีพระเอกได้อีกต่อไปนะครับตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่งงเท่านั้นทำไมถึงสามารถรับรู้ถึงจุดจุดนั้นได้สุดท้ายแล้วตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้อยู่ดีร่างกายของเขาในตอนนี้หรือว่าร่างจิตวิญญาณก็ได้ถูกพระเอกฆ่าจัดการไปนะครับผมในตอนนี้ก็ถือได้เลยว่าพระเอกเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้แล้วนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเองหลังจากที่พระเอกสามารถเอาชนะได้ตัวเขานั้นก็ได้ไปมิติเขตภายนอกนะครับผมเพื่อทำการหลอมรวมพลังจิตวิญญาณต่างๆหรือว่าดวงวิญญาณต่างๆเสริมความแข็งแกร่งให้กับธงวิญญาณของเขาเพราะอีกระยะเวลาไม่นานแล้วการโจมตีกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์จะเข้าโจมตีคนรักของเขาตัวเขาคงจะไม่สามารถที่จะปล่อยให้กฎเกณฑ์แห่งสวรรค์นั้นทำการพรากชีวิตคนรักของเขาไปได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งในตอนนี้เองก็ได้จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับทุกคนกำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าตอนหน้าเดี๋ยวก็จะคงจะได้รับชมกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเรื่องนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ